สวัสดีครับ พบกับ Longboard On My Way ครับ พบกับช่วง Longboard Trick Tip ครับผม กลับมาอีกครั้งครับกับการสอนเล่น Longboard นะ คลิปนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยเรียกร้องกันมาพอสมควรเลย กับท่าหมุนตัวบนบอร์ดนั่นเองนี่ก็มาดูกันครับว่าท่านี้ครับจะมี detail มากน้อยแค่ไหน จะยากจะง่ายแค่ไหน ไปดูกันไป โอเคครับสำหรับท่าที่เราจะเอามาสอนในวันนี้คือท่า 360 องศานะครับก็คือการหมุนตัวบน longboard นั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆการหมุนตัวเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยนะแต่ทีนี้คลิปที่จะเอามาสอนในวันนี้ก็คือแบบ basic ก่อนนะครับเราจะยังไม่ไปแบบขั้น advance แบบหมุนฟึบเดียวจบ แต่เอาแบบทีละ step ก่อนเนาะการหมุนตัว 360 องศาเนี่ยก็คือการทำท่า 180 องศาต่อกัน 2 ครั้งถูกไหมครับมันก็จะเป็น 360 องศา เราเริ่มด้านไหน เราหมุนตัวมันจะกลับมาอยู่ด้านเดิมโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลง detail กันในการวางเท้านะมาโอเค เหมือนเดิมครับก่อนจะเริ่มเราฝึกหงายแผ่นก่อนยังไม่ต้องรีบที่จะไปไถนะครับเดี๋ยวเกิดอันตราย โอเคทีนี้เราลองมาดูการวางเท้าและการหมุนตัวนะครับการหมุนตัว360เนี่ยเราจะเอา180มาต่อกัน2รอบลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ เหยียบ วาง เหยียบ วางกลับมาปึ้งจบอันนี้คือหมุนตัวแบบ180ต่อกันนะครับทีนี้ มันดูเหมือนง่ายมากเลยพอเล่นแบบนี้แต่เวลาเล่นจริงมันจะมีแบบบอร์ดเดี๋ยวไหลไปข้างหน้าบ้างเดี๋ยวถอยไปข้างหลังบ้างเพราะอะไรเพราะว่าการทิ้งน้ำหนักของเท้าเราทิ้งผิดและการกดตำแหน่งเท้าเนี่ยเรากดผิดตำแหน่งนะครับทีนี้เรามาดู detail ลึกๆว่าเราต้องกดน้ำหนักเท้ายังไงเพื่อให้บอร์ดเนี่ยไม่สไลด์หนีเราไปนะครับเรายืนปกติเรายืนแบบนี้ถูกไหมครับบอร์ดไหลไปทางด้านนี้ปุ๊บจังหวะแรกเนี่ยเราจะต้องเอาเท้ามาวางด้านข้างแบบนี้ใช่ไหมครับ น้ำหนักที่กดเนี่ย มันจะกดตรงปลายเท้าด้านนี้มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางบอร์ดนะครับกดที่ปลายเท้าด้านนี้นะเสร็จปุ๊บเราจะยกเท้าด้านหลังเนี่ยมาเหยียบด้านหน้าปึ้งกลับมาใหม่ เหยียบน้ำหนักกดที่ปลายเท้าแล้วก็เอาปลายเท้าเอาเท้าด้านนี้มาเหยียบด้านหน้าแต่น้ำหนักก็ยังกดที่ปลายเท้าด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้แหละที่หลายๆคนทำผิดเพราะว่าจะชอบยกปลายเท้าขึ้นแล้วก็หมุน ถ้าเรายกอย่างนี้น้ำหนักมันจะผิดตำแหน่งละมันจะทำให้บอร์ดเนี่ยมันสไลด์หนีเราไปไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่กดต้องเป็นปลายเท้านะครับเหยียบ วางน้ำหนักเป็นปลายเท้าให้ยกส้นขึ้นอย่างนี้นะครับ กดที่กลางบอร์ดครับน้ำหนักกดที่ปลายเท้าได้ดีนะแล้วก็หมุน น้ำหนักยังกดที่ปลายเท้าอยู่มาวางปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเหมือนท่า180เหมือนเดิมเลย แล้วก็ทำ pattern เดิมนะครับน้ำหนักกดที่ปลายเท้าเหมือนเดิม มาเหยียบฝั่งนี้เหยียบแบบน้ำหนักประมาณสัก 30% ตรงนี้เหยียบไปเลยครับแล้วก็หมุน เห็นไหมครับ น้ำหนักที่กดปลายเท้าเท่านั้น ทำเร็วๆมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บน้ำหนักกดที่ปลายเท้ามันจะหมุนอย่างนี้ มันจะหมุนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ฮะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งน้ำหนักถูกเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางบอร์ดตลอดเวลาบอร์ดเรามันจะไม่สไลด์หนีไปหน้าหรือหลังนะครับถ้าเกิดเพื่อนทำผิดพอเราเหยียบปุ๊บ วางปุ๊บส่วนมากจะชอบแบบยกเท้าหนี ยกเท้าขึ้นแบบนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราวางแล้วเรายกเท้านี้ออกเพื่อจะมาวางแบบนี้ น้ำหนักมันจะมากดเท้าหน้าใช่ไหมครับพอน้ำหนักกดเท้าหน้าจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าเราอยู่อย่างนี้ เราเหยียบปุ๊บแล้วเราเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบเท้าหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ บอร์ดมันก็จะสไลด์หนีเราไปพอจังหวะที่เราหมุนกลับเรากดอีกบอร์ดมันก็พืดหนีเราไปเพราะฉะนั้นสำคัญน้ำหนักที่กดให้กดที่ปลายเท้าด้านหน้าที่เราเล่นตลอดเวลานะครับ อีกทีหนึ่ง เหยียบ วางด้านหน้าปลายเท้ากดที่ปลายเท้าหมุน ด้านหลังหมุนเห็นไหมครับ มันจะหมุนอยู่ที่กลางบอร์ดตลอดเวลานะครับเท้าที่อยู่ด้านหน้าเราจะหมุนอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆประมาณนี้อันนี้คือ pattern ในการวางเท้าและก็การถ่ายน้ำหนักนะครับแต่ทีนี้ เวลาเราเล่นจริงเนี่ยเวลาเราเหยียบ ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นบอร์ดมันต้องเลี้ยวถูกไหมครับพอบอร์ดเลี้ยวเนี่ยน้ำหนักมันจะเทอันเนี้ยเราจะต้องหาสมดุลของตัวเราเพราะฉะนั้นเราเล่นเราต้องพยายามกางแขนไว้นะครับกางแขนถ่ายน้ำหนักงอเข่าลงนิดนึงเหยียบ กลับมายืนอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกนิดนึงครับก่อนที่เราจะเอาเท้ามาวาง เหมือนท่าปีเตอร์แพนนะครับก่อนที่เราจะเท้ามาวางเนี่ยเราจะต้องเบี่ยงไปทางตรงข้ามก่อนนะครับถ้าใครซ้ายนำก็ให้เบี่ยงซ้ายถ้าใครยืนขวานำก็ให้เบี่ยงขวาก่อนที่จะเหยียบด้านนี้นะครับสังเกตดูจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไถไปแล้วเราทำ pattern ที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับช้าๆเดี๋ยวผมจะทำไปด้วยอธิบายไปด้วยนะครับจะได้เห็นภาพนะไป ไถไปนะครับ ก่อนที่เราจะวางเท้าเลี้ยวซ้ายไปก่อนหนึ่งทีเอาเท้ามาเหยียบ ทิ้งน้ำหนักที่ปลายเท้า หมุนเหยียบหมุน แค่นี้เท่านั้นสำคัญนะครับอย่าทิ้งน้ำหนักผิดเท้าถ้าทิ้งน้ำหนักผิดเท้าเป็นยังไงดู เหยียบถ้าเรายกขึ้นมันก็จะแบบ เคยเป็นกันใช่ไหมแบบนี้ผมว่าหลายคนเคยเป็นไปนู่นเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่ายกเท้าที่อยู่ตรงกลางบอร์ดออกนะครับพยายามทิ้งน้ำหนักที่ปลายเท้านะโอเค ไม่ต้องรีบที่จะหมุนนะครับไม่ต้องรีบที่จะหมุนแล้วเวลาหมุนเนี่ยเราจะต้อง balance ตัวนะครับไม่ต้องที่แบบพยายามที่จะแบบว่ารีบที่จะหมุนอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเสียสมดุลเพราะว่าเราจะต้องรอจังหวะบอร์ด carving ด้วยผสมผสานกันมันจะทำให้ท่าดูสวยมากขึ้นนะอีกทีหนึ่งไป โอเคครับก็ผ่านไปกับอีกหนึ่งท่านะครับเป็นยังไงกันบ้างกับการหมุนตัวบนบอร์ดนะครับค่อยๆฝึกทีละ step นะครับไม่ต้องรีบนะครับบางทีเนี่ยเรารีบก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะเพราะว่าท่านี้เราต้องหันหลังบนบอร์ดใช่ไหมครับก็อาจจะเกิดอะไรเพราะว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการหมุนตัวแล้วก็ถอยหลังแล้วก็บอร์ดมันไหลไปด้านหลังนะก็ค่อยๆฝึกทีละ pattern อย่างที่ผมแนะนำไปนะก็สุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Longboard On My Way ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ